คุณลุงสุรศักดิ์นะคะ
ยังไม่ได้เลยขอบคุณใหม่เร็ว
เร็ว จ้าใหม่เลยชัวร์ๆเลย
จ้าสวย
โอ
มา มายืนต้รงนี้นี่มันสวยนี่ยืนตรงนี้อ่ะขอบคุณแล้วเร็วขอบคุณเร็ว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 
สวยจังเลยมิน สวยจังเลยพอดีหน้าหนาวแล้วชุดแบบนี้พอดี
อืม
เออ
เลยเนาะ
พอดีมันมันจะเห็นยาว
อืม <laughs> โอ้ยขนน้อยๆเออวันนี้ไม่กลัวมินหายแล้ว
ค่อยเห็นแต่ไก่ติ อืม
แดงทั้งตัว
เดี๋ยว
หาง่ายบ่
อ่า
มองไปแต่ไกลบ่
อ่าไม่ต้องกลัวมินหายแล้ว
ตักนะคะที่ส่งมาให้แอดมินน้อยนะคะ
ใช่ไหม
ขอบคุณในความ
ใส่ได้
ม่น
เมตตา
พอดีพอดี
เข้าไปใส่
นะคะ
โอ้
ผู้หญิงผู้ชาย
ก็
ยน่ารักจังเลย
ก็น่าจะผู้ชายนะคะสุรศักดิ์
มาแล้ว
แต่
แต่
ขอบคุณ
ผู้ชาย
แต่ไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ก็
ดีใจแทน
ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะก็
น้องมินน้อยด้วยนะคะ ใส่ได้พอดีพอดีเลย
เพราะว่ามัน
ขอบคุณมากๆนะคะขอให้ได้คืนหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ
เหมือนชื่อผู้ชายเนาะ
คงจะโทรหา
ขอให้สุขภาพ
คงจะหา
นี
ร่างกายแข็งแรง
แอดมิน
่นะคะออกมาแล
ไม่เจ็บไม่จนนะค้ะ
ว
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะคะ
ไหนไหนไหนเต้นระบำดูสิเต้นเต้นระบำดูสิ เต้นระบำดูสิสวยไหมนี่
รวยรวยรวยนะคะ
เต้นก่อน
อ้าว เห็นแต่หัวแล้ว
ถูกใจน้องมาก
โอ้โห
โอ
อ่ะอัน้นี้นี่เหลือกี่อันนี่เอาไว้นี่
คักหลายคักหลาย
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ
คักหลายคักหลาย
โอ้
อ้าว
เออเออ
ยโอ้ยโอ้ยไป
อ้าวตันตักยังไม่ลืมผ้าเจ็ดสีอีก
ประมาณนี้นะคะทุกคน
อ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอื
ม
มิน
เอานมมาอีกแล
ก็มันห้ลากสีหลากสี
ว
ซันตาคลอสยังไม่ทิ้งนม
เออผามันน่ะจำปาทุกละ
ซันตาคลอสยังไม่ทิ้งนม
ยังแล
ซานตาค้ลอสคะกินนมเหรอคะ
ว ไปแล
หนูยังไม่เลิกนมเหรอคะซานตาคลอส
้ว ไปส่อง ไปส่อง
จะเอาอะไรจะเอาจะเอาอะไรไปแจกเนาะซานตาคลอสจะเอาอะไรแจกเนาะ
ส่องส่องส่อง
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เอา
จะเอานมมาแจกเหรอ
นม
เอานมมาใส่เหรอคะ
คะ
เอานมมาใส่ เอานมมาใส่
เอานมไปแจกเหรอคะ
เฮ้ยอย่าไปเขย่านะหน้ามันหลุดลงไปหรือเปล่าน้ำมันนะหลุดปิดสนิทหรือเปล่านะ
ยังเลย
โอ้โอ้โอ้นั่นนั่น
ค่ะค่ะคณะสุดแดงเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกินกินก่อนนะกินก่อนกินก่อนกินนมก่อนลูก
อยากได้ อยากได้ อยากได้ละอยากได้อยากได้
แต่มันละอุ่นนะติ๋ม
อืมอุ่นแล้ว
อืมบาดนี้เสอะ
อืม
<laughs> สีแดงแป๊ดเลย
มินน้อยจ๋าขอหน้าปกหน่อยจ้
เอาแม่ถินไปตำมะฮุ่
อืม
า
งกินปะลุงว่ามะฮุ่งมา
มินจ๋า
อืม แม่ เพื่อนเล่นกันทุกคนเนาะ
มินจ๋า หันหันมาหันมา
อ้าว
มิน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 หันมาหาชี้หน่อย
อีหยังเนี่ย
ไม่ได้
ชูหน่อยชูหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยมินยิ้มจ้าโอ้โอ้โอ้
โอ้ ดีใจแล้วได้ เออ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบคลิปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปใหม่
ซานตาคลอสอืม สวยๆ อ่ะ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 นั่นหมวกหล่นแล้ว
ลมพัดบอกลมพัดลมเพ
ลมพัดแล้ว
ลม
ใส่
พัด
เอาใส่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 
ใส่ให้มันอุ่นเลย
ใส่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 
มาใส่ให้มันอุ่นเลย
ใส่ซะก่อน
เต้นเต้นหางเคิง
อ่ะเต้นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นอาจารย์ถ่ายคลิปแล้วหล่ะเต้นแล้ว
เต้นมึงดูหั่นน่ะ
อ่ะเต้นเร็ว
นั่นล่ะเต้นเป็นบ่เต้นเป็นบ
แล้วเต้นแล้วเต้นแล้วตึมตึมตึม่ตึมเด้
นั่น
โอ้ยมีได้จำไปก่อนละไปละ
แม่พี่ เวลาทำปกอะมันโฆษณามันแทรกนะ
เมื่อมาตลอด
อยากจะคว้างทิ้งนะ
มันฉลาดนะ
<laughs> อื
ไปผูกเข้าไปผูกเข้าไปผูก
ม
เข้าไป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 ไป้แล้วนะเข้าไปแล้วกำลังกำลังเข้าไป
ไปแล ว ได้ชุดสวยแล้วจ๊ะเอจ๊ะเออืมมันอยากจะเอแล้วเท่ามันเท่าละ
ใครเต้นสวย
ด่วน
นะใครเต้นสวย
อ่ะไปกระดึบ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 
ข่าวด่วน
ก็ลมนะแห้งเนาะ
เฮ้ย
<laughs> กระดึบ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 อ้าวนั่น
อ่าบีเอ็มมาแล้ว
เอ็มเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ผู้แม่ยังผู้ผู้
เห็นบ่เห็นบ่นั่น
ผู้แม่
เห็นบ่เห็นบ่นั่นมาแล้วอืมนั่น
หาแม่บอกว่าเมื่ออะไรบ่อยบักอะไรเนี่ยการ์ตูนน่ะลูก
น้อยมาละมาหน่อยมาแล้วอ่ะมาน้อยมาน้อย
ถ้าจะลบมองเลยมันวะจะลบตรงไหนวะ
เพิ่นได้ความสุข
มะเขือเทศ
<laughs> เฮ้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 
เอ๊ะ
เอาพ่ออาชีส่งอะไรผู้ส่งคนหรือมาจะดูตัวเอกอะไรคนหรืออันนี้นะ
บ้านอีแล้วบ่
สีสีเหลืองสีหลัง
เรียกป้าไทยบ้าน
บ้าน
บ้านบ่
จากสาม
อย่าอย่าคำเดียวเขาเรียกคำเดียวยังพูดสองประโยคไม่ได้
บ้าน บ้านบ่ป้าท้ายบ้าน
นะไปเฮ้ยป้าไทยบ้าน
เดี๋ยวเนี่ย มีว่าเอาพออาชีพมันส่งคนหรือมา
ป้าท้ายบ้านเออ
ถ่ายอะไรฮะมันหิวแล้วเขาถ่ายอาจารย์
อัน
ไหนอันเนี้ยมันถ้าไม่ไหลอย่างเงี้ย
บ้าน <laughs>
ตาม
อืม นี่แหละ ขวัญใจสว <laughs> ถ้ามินน้อยไม่มาก็โอ้โหมันก็เนาะ
มันจะให้หนูเห็น
เงียบเหงา เงียบเหงา
ย่าดูหน้าปกหนู
เออ
นั่น
ไม่ใช่เด็กน้อย
ชัยโยชัยโย
เอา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 
ชโย ชโย
ชัยโยวันนี้
เสร็จ
ชโย
แอน
แล้วเลยอยากปลูกจ้ะนะ
แอนแอนไม่ทำหน้าปกให้ย่าเลย
กำลังจะทำอยู่เนี่ยมันกวนอยู่เนี่ย
<laughs>
นี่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 นะ
ยังไม่ได้ทำปลูก
เดี๋ยว ไหน ดูตำแหน่งชุดสืบหลังจากศาลตัดสินอ๋อที่ที่เป็นอ่านไง
สวย อืม
ว่าตำแหน่งที่ว่ามันเป็นนักสืบแบบมันดูกล้อง
นั่น
ไหนไหนไหนยิ้มหน่อยสิ
โอ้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 
ยิ้มหน่อยสิ
ก็บุกงามมาหยิบโทรศัพท์บิละเนี่ย
อืม
เอาเห็นไหมเนี่ยตานี่เห็นไหมนี่
โอ้ย สิเป็นเว้นเป็นเวียนแล้วเอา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 เซ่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 
เออเบิ้งหนูตาน่ะนะเบิ้งหนูตาน่ะนะเออ
นั่นละนั่นละมันสิเซ่ทัดทัดนะ <laughs> อย่าเฮ็ดจังสั้น
ไม่เห็นมี ต้องถ่ายย่าย่าอยู่กับเขา อืมอุ้ย
ใคร
ใคร
ใคร เอาเห็นไหมเนี่ยตานี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ตามองไม่เห็นเลย ตามองไม่เห็นเอาใหม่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 ยืนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่
ดอก ย่านมันวินมันเวียนนั่นล่ะเนาะ
แล้วนะไม่ได้มีไอติมเลย
เห็นอยู่ทางพูดนะติ่มนะผม
นี่แอดไปแล้ว ไม่ได้มีไอติมเลย
กายไปแล้ว
สี่ส่งมา
ไม่มีไม่มีไอติม มีแต่ลุงนาทีละเดินมานะ
ฝั่งนี้เขาทำอะไรกัน โอ้ เขาถ่ายแอดมินน้อย
เรามาเจอเจ้ยแล้วครับ เมื่อวานได้ออกข่าว โอ้ย ออกหลายช่องเลยนะเจ้านะ
หืม
ออกกี่ช่องเมื่อวานนี่
ออกที่ไหน
ฮะ โอ้ยออกข่าวตั้งหลายช่อง ดังแล้วนะครับ เจ้ยจำปาดงนะ
ใครว่าออกไม่ได้ออกไหน
อืม ออกข่าว
ออกยายสมอนโน่นออกนะ
เจ้าก็ออก ไปดูย้อนหลังดู
พ่อจะไปออกทำไมเขาไม่ได้ให้เขาทำอะไร
อืม ไปดูทางนั้นเขามีอะไร
ไป ทางดูครั้งนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หนูทำหน้าปก